สวัสดีจ้า วันนี้เรามา <laughs> เขื่อนป่าสักกันอีกแล้วจ้า ไม่รู้จะไปตรงไหนเนาะ เขื่อนป่าสักมัน มีที่ให้ตกเยอะแล้วมันก็จอดรถง่าย แล้วมันก็คือมัน ถ้าไปที่อื่นมันบางที่มันเป็น ที่สวนบุคคลถนนเข้ายากอย่างงู้นอย่างนี้ มาตรงนี้ สบายกว่าเขื่อนป่าสัก แล้วก็เพื่อนนักตกปลาเยอะดีจ้า วันนี้ก็ ห้าโมงครึ่งแล้ว เรามาถึงกันตอนห้าโมงครึ่ง ตอนแรกว่าจะมาลง ด้านหน้าตรงนั้นนะ พอดีมีน้าเขามาลงก่อนแล้ว มาไม่ทันเขา เฉียดกันนิดเดียว ว่าจะมาหัดตกกุ้ง ตกกุ้งตอนคืนดู แต่หน้านี้ก็ไม่รู้คงไม่มี ตอนแรกว่าจะไปลงตรง ท้ายๆข้างหลังนั่น เป็นโซนนั้นน่าจะมีกุ้งแต่ คืออยากมาลงตรงนี้ <laughs> ไม่รู้หลายใจก็เลยอ่าลงตรงนี้แล้วกันเดี๋ยววันนี้ เพราะว่าข้างหลังมันก็ดูแล้วมัน ยังไงไม่รู้คนมันเยอะแล้วมันก็ยัง น้ำมันยังลงไม่ได้ระดับที่ เราเลยยังไม่มีที่จะยืนให้มันราบเรียบมันยังเป็นหินหินชันอยู่ เดินลำบาก แล้วก็มาตกโซนนี้ใกล้ๆกับไอ้หมายแรกตรงนู้น ก็เดี๋ยวตกปลากันจ้า ตั้งกล้อง <laughs> กระโดดลงก่อนแล้ว ได้ละตัวแรกแต้มแรก โอ้มันหมานเจ้านู้นก็ได้ยี่สกใส่ห้าโล เราได้ปลาอะไร ปลา
จันทร์ ใช่ป่ะหนึ่งจันทร์
เนินจันทร์อันนี้เนินจันทร์ อันนู้นยี่สก
โอ้โห
ทางนี้ได้ตะเพียน ตะเพียนหางแดง
ตายตาย
แต้มจะปลากระมัง นี่ปลาแปบ ตัวที่สองอะตัวแรกทำตกน้ำไปแล้ว มันหวานจ้าวันนี้ตกปลาแปบ
อ้วนดี
อีกแต้มจ้า ตอนนี้เราย้ายมาหน้านี้นะ คนออกไปเราย้ายมาตอน หกโมง พุ่นลอยตะเพียนหางแดงนี่ตัวที่สอง อีกตัวหนึ่งอยู่ใน นี้ สังขวาสไปไหนไม่รู้ เจอแต่ตะเพียนหางแดง เย้สังขวาสตัวที่สามนะ อีกสองตัวหล่นลงน้ำคืนหมด ลูกพี่ก็มานอนเฝ้านะ ตอนนี้ก็คือเป็นคลื่นทะเลอีกแล้วลมแรงมาก แทบมองไม่เห็น ปลาแปบไซส์สวยจ้า เย้ตอนนี้มาสองตัวเลยนะ สังขวาสกับ ปลาแปบ เอ้ยไม่ปลาแปบกับปลาตะเพียนหางแดงไม่ใช่สังขวาส พูดผิดอ่ะ นี่เราได้ปลากระทิงอีกแล้วนะจ๊ะ ไซส์เดิมเหมือนคราวที่แล้วที่เราได้ไปละ ไซส์ประมาณ สามนิ้ว สองสามนิ้ว อันนี้ ปลากดไซส์ใหญ่มาก ตัวที่สองนะ ตัวแรกไม่ได้ถ่ายให้ดูตัวแรกใหญ่กว่านี้อีกนะ อืมปลากระทิงจ้า เดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปจ้า อีกแต้มจ้า ปลากระทิง ไซส์ เท่าตัวเมื่อกี้นะ เดี๋ยว ไซส์สามนิ้วจ้า ไซส์อ้วนๆเลย ตัวที่สองจ้า ส่วนปลาในกระชังเรา โดนคลื่นกระแทกหงายท้องหมดเลยปลา เฮ้ ตอนนี้สามทุ่มแล้ว ได้ตะโกก ไซส์สี่นิ้วมา สรุปผลปลาของเราจ้า วันนี้เรา เน้นตกทุ่นลอยอย่างเดียว ปลาแปดเนี่ย ได้ไซส์นี้ หลายตัวนะ แล้วก็หลุดเยอะเลยนะ ได้สัก สองโลอยู่จ้าวันนี้ แล้วก็ปลากระทิงสองตัว อยู่ในกระแป๋งแล้ว เพราะว่าเอามาใส่กระชังไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวเราเก็บของกลับบ้านกันเสร็จแล้วจ้า ตอนนี้ก็สามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วจ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาดู สวัสดีจ้า